Vlogmas
สวัสดีค่ะทุกคน vlogmas จะมาทำ Get Ready with นะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง ซี ซี แทนเพราะว่าไม่ได้เอารองพื้นมา
อันยอง สิ่งที่ทำอย่างแรกก็คือ หาเพลงฟังค่ะ ช่วงนี้ก็คือติดโรเซ่ไม่ไหว เครดิตฟังวนไหม แต่งหน้ากันครับ Get ready with me ช่วงนี้ธันวาก็คือเริ่มหนาวแล้ว หน้าเริ่มแห้ง โบกไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ Get Ready with me นะคะทุกคน เริ่มต้นการแต่งหน้าใช่ไหม เหมือนเดิมอะเหมือนปีที่แล้วเลย <laughs> เพิ่มเติมมีแบบปีนี้มีจมูกมานิดนึง
เลยเริ่มเลยแต่งตา ต้องใช้สีอ่อนสุดลงก่อน ไม่เห็นอะไรหรอกทาแก้มก่อน ก็จมูกด้วย นะคะ เสร็จแล้ว
ลงกันแดดก่อนเลยครับ เออ วอร์มหลังมือก่อนนะจ๊ะ ตบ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  คอนซีลเลอร์ ลงแป้ง
ปึ้ง แก้มก่อนแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าจะทำให้แดงแล้วมันค่อยแบบ เออนั่นแหละทุกคน เละแบบนี้เลย แบบว่าเสื้อขาวสีแดงแล้วก็มีโบว์ เริ่มจ้ะ
ก็ใช้สีน้ำตาลลงชั้นตาข้างบนให้มันเป็นน้ำตาลทันทีสีพีช จะรอดไหมเนี่ย ก็อยู่ในช่วง เบนเบนสีที่ทานะคะ เป็นอย่างเงี้ย หายไปหมด ใช้แป้งแบบนี้เลย ไปกรีดอายไลเนอร์นะ
ต่อไปก็แต่งตากันครับ สีขาวเป็นพื้น แล้วก็สีน้ำตาลตบท้าย จบท้ายด้วย shimmer อย่าลืม Dolly Eye Eyeliner แพ้กุ้ง
คือถ้าโตอินนี่คือแบบตาต้องชัดหน้าต้องขาวใช่ปะ แต่เราขอหน้าเท่านี้ก็พอแล้ว เขามีจมูกนิดนึงนะ เจี๊ยบเจี๊ยบ หนาวจังแต่ที่จริงโอ้ my god ไม่
โอ้ย
เฮ้ย เป็นที่เป็นคนพูดไปเรื่อยแล้วก็ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
งานตาประมาณนี้ คอนทัวร์ดั้งกัน หน่อยนะคะ ไม่มี นี่ แก้มแค่นี้เอาเลยตัดคางตัดคาง
เอาฟิตวันนี้ยังไม่ได้เจาะรังดุมเลย เอาฟิตวันนี้ เอาไว้เปลี่ยนชุดก่อน
มันซีดๆจัง เราจะแปะ ปึ้ง รูปที่แบบว่าเอาเป็นแบบนะ แปะขนตานะ โอเคแปะขนตาละแล้วเราก็เคล็ดลับของเรา ที่ทำให้เราตาหวานที่ควรทิ้งค่ะทุกคน อันนี้ก็ควรทิ้ง อันนี้น่าจะไม่ได้แล้วโอ้อันนี้ไม่ไม่ได้เลย ได้ได้ได้ ของไฟเราชอบหน้าสีน้ำตาล อ้อ ไหนอะ ทุกตรง
ในลิปก็คือเหมือนไม่ทาเหมือนทาลิปมัน ปากดิฉันล่ะจะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่า เบรกไปก่อนที่จะลงอันนี้ ซึ่งสีแดงๆนะคะ ก็มาปัดปาก อะไรไม่เหมือนเขาเลย เอาลิปมัน เพื่ออะไรนะคันนะคะ ไปหมดเลย ค่อยๆลงนะคะ ยังไม่ได้ทำผมเลย แชมพูนะ อร่อยมาก ทำผมก่อน
อ๋อโอเคทุกคนเราตัดภาพมาที่แต่งหน้าเสร็จแล้วติดขนตาเสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่กับเราไปทั้งวันไหมวันนี้ร่อนผมในชุดแรก ที่จริงไม่มีเกาะอกนะแต่ว่าเรา save ตัวเองเพราะว่า save ไปก็เท่านั้นไม่มีนมอ่ะ
แล้วก็ ใส่หมวก เฮ้ยน่ารัก
มีวนเพิ่มอีกนิดหน่อยรู้สึกว่า ตรงนี้ใช่ หัวใหญ่ๆแน่นๆ ชอบชอบเป็นกลิ่นยา ทา
ถอดขนตามาแล้วอ่ะเสียดายมากเลยมันไม่อยู่อ่ะ ดัดเอาก็ได้ อันนี้คือสร้อย อันนี้คือเสื้อแขนยาวของแม่ น่ารักไหมอะไรก็ของแม่กระโปรงก็ของแม่
กินอืม
มุมเดิมของปีที่แล้ว เราจะกำลังไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กันนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่หัวลำโพง
เจอกันแล้วครับ
เย
เกมคริสต์มาสแบบใด
้ แบบใดเนี่ยแบบใด อ๋อ สีแดงเนี่ยเหรอ ธีมคริสต์มาสใช่ไหม
ก็คือมาถึงคนแรก คนเดียว เขามาด้วยกันเรามาคนเดียวเศร้าจัง
เราจะก้าวพร้อมกันได้ไหม ไป อยู่ไหนเนาะทักสิ
สองสาม
ว่องมาก
แล้วเราก็เดินไปเรื่อย
วันนี้ challenge เราคือ
challenge คือเราจะไปคาเฟ่โดยที่ไม่ใช้ map
เดินไปเรื่อยๆนะคะ
ใครเป็นคนคิดไว้เฮีย
มึงไง
อ๋อ
เดินไปเรื่อยๆนะ
คนคิดค่ะ อีตัวต้นเรื่องคนนี้เลย
มันค่อยสนุกไงแบบว่าค่อยมีคอนเทนต์ในชีวิต
เดินไปเรื่อยๆอยากได้มุมไหนอะ
ว้า
อยากได้มุมกดปะ
ก็คือให้เพื่อนสาวมาฝากโปรโมทดอกไม้นะคะทุกคน ทุกคนอีกแล้ว
กันนะ
คือ เราถ่ายคนละมุมแต่เหมือนคนละที่
ถูก
แบบ เออ คนละมูดมาก โอ้ยสวยมาก
เมื่อกี้นะคะ ถ่ายไปแล้ว ยังเดินออกจากสถานีไม่เท่าไหร่เลย
ใช่ ได้รูปแล้วค่ะทุกคน เย้
ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ ชื่อ
ชื่อร้านอะไร
อ่าริบบิ้นเพนซิลค่ะทุกคน
เดี๋ยวแปะ แปะ ขึ้นตรงนี้
ซึ่ง
ตึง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 
ร้านอาหาร ป้อมแอนแอน แอนไหน แอนนี้
มาเปิดธุรกิจที่นี่โอ้ยไม่ใช่
อ๋อเปิดธุรกิจที่นี่แล้วเหรอโอ้โห
โอ้โหเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต
เป็นเจ้าของกิจการแล้วนะ
โอ้ยรถตุ๊กตุ๊กสวยมากดีออว้าบ่ายสองหนึ่งนาที เราก็ยังถ่ายรูปต่อไปค่ะทุกคน เพราะว่าเราเป็นสาวแกลวฮะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปก็คาเฟ่แล้วนะ ใช่ใช่ ไป เจริญกรุงสามสิบ วันนี้เรามาร้านนี้นะคะ น่ารักมาก ครับ insert insert แบบ น่าอินมาก ให้ชิมหรอ กินด้วยกัน อันนี้ลาเต้
มือสั่นทำไม
ภาพเหตุการณ์อยู่ในคลิปหมดแล้ว น่ารักมาก
นี่เรา มาดูของในร้านนะคะ น่ารัก
เบื้องหลังในเบื้องหลัง เฮ้ยน่ารัก เออเออเออได้นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละเออใช่ใช่ใช่ โอเคพอ
ได้ดูปะ ได้เรียนอ่ะ
สวยสวยสวย
วันนี้สวย
อินเสิร์ตแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวตากล้อง
ชอบในคนไทยที่ยืนรอกันนะคะทุกคน
ไม่สวยมาก
ต่อแถว แต่เพื่อนเราสวยมาก
สวยมากสวยมาก จึงมากจึงไม่ไหว เฮ้ยสวยสวยสวยมากสวยมาก
สวย
สวยสวยสวย
นะคะเปลี่ยนมือ
เอาไงดีวะ
เปลี่ยนมือนะคะ
จดจำท่าไอดีมไว้แล้วก็ใช้ท่ามันเลย
จำไม่ได้แล้วอ่ะ เตอร์เลยครับ
ลูกคุณมาก เออยืนได้ น่ารักไหม ไอเดียวะ
เก่งมากเพื่อน เหนื่อยจัง
เราต้องพูดคุยด้วย
ดูก่อน
แต่ท่าโพสให้กูเลย
น่าใช่ก็น่าจะไปตอนแล้ว
ชอบอะ
อ่ะ
ใช่ดีมก็คือแบบว่าวางโพสต์แล้วคือแบบหายได้เลยอะ
ช่อง Pinterest อะ
เออ
อย่าสมมาก
ได้ปะ
อ่ะโทรไปมันแล้ว ไปไปซีนางมังรักคือต้องเดินย้อนกลับ
เนี่ยค่ะเดินไปตรงนี้เลยตรงไป
ตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ตรงไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ในกลุ่มนะไปเสร็จ
หลับจบ คนเดียว
ไอ้ดิอ้วง
ไอคนบ่นหิวข้าวอยู่นู่น
แต่
ดูมันกินมันดม
ยังกินไม่หมด
กินเหมือนดม งง
ไม่เวลาหิวข้าวมากๆอ่ะมัน
เนี่ยกูไปกินข้าวไข่เจียวอะ
เหมือนเขาบอกว่า
ไม่ได้กินไข่เจียวแล้วหอมมาก
ใช่ได้กินไข่เจียว ก๋วยเตี๋ยวเมียกินไม่หมดเลยแล้วพวกหาไข่เจียว
อยากให้ใครอะไรนะ
อยากมาเดทกับแฟนเลยค่ะ
แต่
เออได้ได้
เอ้ยสวยสวยสวย เห็นปะ
เออได้
เห็นเห็น อยู่ในช่วงการทำคอนเทนต์ TikTok ตลอดไป
เยอะโนเอเอ ตึ๊ด ตึ๊ด
เอากลับโอเคเพราะเรา ข้างหน้าเอมากเลยนะ
ตอน
ไม่เขาไปเข็นเขาเอง
ไอ้น้องแอม ขายสวยอยู่คนเดียวเลย
เขิน ไม่ได้ขายสวยคือคนนั้นนะ
ก็ มันมันก็ต้องมีเพื่อนหลายๆมูดหรือเปล่า
อันนี้เราจะไปสวน
ไปสวนจตุจักรกันก่อนนะคะ
จตุจักรนะคะ ว้า ว้า In my bag
My bag อ่ะ
ฮ่าฮ่า มีอะไรบ้างอ่ะทุกคนเขินจัง
เอาออกมาให้หมดนะ
มีทิชชู่
ทำไมต้องชอบอ่ะ
มีกระเป๋าค่ะ
โอ้ยบอกตังน่ารักมาก
กระเป๋าตังค์แบลไหมกล่องดีเทเตอร์
โคตรแอน
อ่า คนโอ้ยผ้าทำไมผ้าทำไม
ไม่ต้องชอบ
แต่ที่แบบพอกผิวนะคะทุกคนตึ๊ดตึ๊ดเข้าได้ ครีมน้ำหอม มาคาร่าที่ปัดคิ้วปึ๊บปึ๊บ
ขอชอบเลย
อ่าลิป แอร์พอร์ตค่ะ ยาวไหม ที่ดัดขนตา สายชาร์จ เมเบลีนที่ฉีดคอ
ก็มันบอกแล้วมันเอากระเป๋าแยก
น้ำหอม อันนี้ค่ะ นี
Power bank กับโทรศัพท์
่เรียบร้อย
นี่ครับสแกนนี่ น้องมอม
น้อง
กับนี่น้องสไปเดอร์แมน กระดาษทิชชู่
แล้วเป็นคนเดียวด้วยนะที่โทรพกทิชชู่
ทิชชู่เปียก power bank
เดี๋ยวเหมือนต้องพกว่า
มันมันมาอยู่กระเป๋ากูได้ยังไง
ขอคืนค่ะ
กุญแจรถ มอไซค์นะ ที่หนีบผมแล้วก็ ตัวช่วยชีวิต
ไอแท
คือพกลิป สองแท่งแต่ไม่ใช้นะใช้ของเพื่อน
เอ็ม เ
พกมาไม่เคยใช้ลิป เอาไว้ฟังตอนบน บี ที เอส ส่วนโทรศัพท์ก็ถ่ายอยู่
อืม เพราะเมมเยอะสุดนะคะ
ถูกแล้ว
รับหน้าที่ไปค่ะ
อ่ะต่อไป
ก็เอาของดิฉันนะคะ <laughs> แว่นที่ไปอยู่ในกระเป๋ามัน หนึ่งแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยเอามาทำไมก็ไม่รู้ ลิปมัน
ใช่ลิปตัวนี้ดีมาก
ลิป อีกแท่งหนึ่งแล้วก็ลิปอีกแท่งหนึ่ง
ปากเดียวนะคะ
กระเป๋าตังค์ หมดแล้วมั้ง
มึงขอตังค์ไปไหนอะ
ฮะ
อ๋ออยู่นี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไปดูใช่ไหม ตัดจบเลย เอามาตัดมา
แป้งค่ะ ต่อด้วยแป้งนะคะ แล้วก็ power bank โทรศัพท์ แล้วก็ขาตั้งกล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้
เอา เอาหนึ่งสองสามเย้
หนึ่งสองสาม
โอ๊ย
ซ้ำซ้ำแล้วตบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม แต่ไม่เป็นไรหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เอ้ย
น่ายอมอีกแล้วปีนี้ยอมอีกแล้วไปกันนะคะ
บ๊ายบาย จบแบบยมยมเหมือนเดิม
บ๊ายบาย ปัง
เฮ้ยแล้วเป็นแอนทำจบเหมือนเดิมเลย
เออ